สวัสดีมิตรรักแฟนใหม่ครับทุกๆท่านกันเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ อย่างที่เราได้รู้กันนะครับว่าผมไม่ได้ cast Terraria นะครับเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับเพราะว่าเนื่องจากการติดปัญหา ไม่ใช่โควิดครับเพราะว่าผมหน้าจอของผมนั้นมันเสื่อมครับผมก็เลยคิดว่าเราไม่เล่น Minecraft นะครับผม ก็คือที่มันเสื่อมมันเสื่อมเป็นจุดนะครับก็คือคือมันมีปัญหามีผลกระทบต่อการเล่น Terraria เนาะแต่ว่าเรื่อง Minecraft ก็ยังเล่นได้นะพอได้อยู่นะแต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวแต่คนสงสัยนะครับว่าเออเปลี่ยนคอนเทนต์หรอจริงๆก็ไม่ได้เปลี่ยนเสมอไปครับเดี๋ยวก็จะมีกลับไป อัดคอนเทนต์เดิมนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับวันนี้ผมจะพามาทำฟาร์มอ้อยนะครับซึ่งจะ เป็นการฟาร์มฟาร์มอ้อยค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับนอนแล้วก็รีบตื่น ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าไอ้นี่คืออะไรนะครับ มันเป็นไอเขาเขาเรียกว่า dialog เก่านะครับก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับผม ก็ ที่เราจะทำนะครับผมผมได้เตรียมพื้นที่เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาจจะสังเกตว่าตรงนี้มันโล่งขึ้นนะครับก็ไม่ต้องสงสัยนะเพราะว่าผมถ่างมันออกนะครับด้วย shovel ทั้งหมดเกือบ เท่าไหร่ เกือบสิบอันนะฮะก็นี่ฮะถ้าเห็นวงวงไฟก็น่าจะรู้นะครับว่ามันมีวงมีรัศมีเท่าไหร่ก็จะจะประมาณนี้แหละฮะ ตรงนี้จะเป็นต้นไม้ที่ผมไม่ตัดนะครับแล้วก็ปล่อยไว้กับรังผึ้งเนาะให้มันสวยๆไปนะครับเราไม่ไปรุกรานเขา ก็ จะเห็นได้ว่ามันโล่งมากครับผมแล้วก็เป็นพื้นที่ที่จะพอทำฟาร์มฟาร์มหนึ่งได้เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราเลือกมานั่นก็คือ เป็นฟาร์มอ้อยครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอีกรอบหนึ่งนะครับผมจะไม่ดีดนิ้วเหมือนพี่แท็กเกอร์นะครับ เราจะทำการถางอ้อยตรงนี้ก่อนนะครับผม ตรงนี้เป็นฟาร์มอ้อยแบบอ่า เบื้องต้นตอนแรกเลยนะครับเขาเรียกว่าฟาร์มเพาะอ้อยครับเป็นฟาร์มเพาะอ้อยนั่นเองนะครับผม อาจจะยังไม่ใช่ฟาร์มอ้อยโดยเต็มสมบูรณ์แบบก็คือมัน ยังไงดีล่ะครับก็คือเอาไปใช้แบบ ใช้นิดหน่อยได้นะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเอาไปใช้เชิงอุตสาหกรรมนะครับผมแต่ว่าที่ผมจะทำฟาร์มเนี่ย มันจะเป็นฟาร์มเชิงอุตสาหกรรมครับแล้วก็จะไม่มีระบบ redstone นะครับจะใช้ระบบ manual ก็คือใช้มือทุบนั่นเองนะครับ แต่ว่าระบบแบบ automatic นะครับผมก็ต้องขอคิดว่าน่าจะต้องขอแบบ เลื่อนๆไปก่อนนะครับอาจจะยังไม่ได้ทำตอนนี้เนาะโอเคก็สังเกตได้นะครับว่าข้าวผมนะครับเห็นไหมแปลงข้าวผมนะครับก็คือ มัน ยังไงดีล่ะครับคือมัน โอ้โห มันมันเหลืองอยู่แล้วนะฮะ ก็คือเมื่อวานนะครับก็คือเมื่อวานเพิ่งตัดไปอะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเค ก็ไม่ได้รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้นะครับจะได้ลงวันไหนนะแต่ว่าที่ผมตัดไปก็คือเมื่อวานนะครับแล้วก็เพิ่งมาปลูกวันนี้นะครับแล้วมันก็เพิ่งโตเลยนะเนี่ย บอกเลยว่าถ้าได้หมดนี่ก็น่าจะเกือบจะเต็มกล่องเลยนะฮะก็คือมันเยอะนะเป็นฟาร์มที่ได้ประสิทธิภาพค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับจนคิดว่ามันเยอะเกินไปแล้วนะครับผม ก็สำหรับว่า อ่าสำหรับตรงนี้นะครับเราก็จะทำการ คิดว่าน่าจะยาวไปนู่นเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามากะระยะกันก่อนดีกว่านะครับ เรามีดินในตัวนะครับผมจะให้สักประมาณสามสิบนะครับก็คือความยาวระดับสามสิบเนาะแล้วเราก็จะได้คำนวณง่ายไงใช่ปะล่ะ นั่นแหละครับโอเค สมมติถ้าสามสิบใช่ไหมล่ะครับถ้าสามสิบเราขุด อ้อยมาใช่ไหมล่ะครับเราคิดดูนะครับผมว่าอ้อยแต่ละแปลงเนี่ยเราเราจะใช้การปลูกนะครับหกสิบ เอ้ยใช่ใช่หกสิบครับหกสิบสองนะครับผมก็คือ สองแถวใช่ไหมรวมกันตรงนี้สามสิบ สามสิบรวมกันเป็นหกสิบนะครับผมหกแล้วสองมาจากไหนฮะสองก็มาจากตรงริมๆตรงนี้ฮะโอเคจะประมาณนั้นเนาะโอเคครับผม อ่าโอเค ตอนนี้ก็ได้เป็นสามสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ผมจะเอาเป็นทำฟาร์มแบบว่าแตงโมนะครับก็คือ แตงโมเนี่ยมันเอาไว้ทำยาครับผมซึ่งเราต้องใช้ยาแตงไอ้ไม่ใช่ยาแตงโมสิเราจะใช้ยาจากแตงโมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม โอเคครับเราก็ขุดนะครับเพื่อที่จะให้น้ำมันล่องมาได้เนาะ นะตามผมมาครับถ้าใครเล่นตามก็ ก็ตามผมได้ครับแต่ว่าถ้าใครเล่น Minecraft อยู่แล้วคิดว่าเหงานะครับเล่นคนเดียวอะไรอย่างนี้ไม่เป็นไรครับ ก็ดูแบบยูทูบเบอร์ท่านอื่นนะครับหรือว่าดูผมก็ได้นะดูแบบเออแล้วก็เล่นตามมาเล่นไปด้วยกันเหมือนเล่นด้วยกันอะไรอย่างนี้แหละฮะ โอเคครับผมว่าวันนี้เพื่อนผมไม่อยู่นะเพราะว่ามันไปธุระข้างนอกนะครับมันบอกว่าอีกสามชั่วโมงจะกลับมามันว่างั้นแหละนะ โอเคงั้นไม่เป็นไรฮะเขาไปทำธุระเราจะเดินเนื้อเรื่องต่อนะครับ ก็เป็นเนื้อเรื่องที่คิดว่าไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรนะครับกับเกมเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราทำนะครับเอา อย่าคิดว่า อ้อยเนี่ยไม่สำคัญนะครับก็คือมันสำคัญมากๆนะครับใน ช่วงระยะเวลาหลังๆนะครับอย่างเช่นการเอาไปแลก เอ็น พี ซี อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเคแล้วการแลก เอ็น พี ซี มันมีดียังไงครับมันมีดีแน่นอนครับรอติดตามได้เลยครับผม ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ทำฟาร์มเนาะโอเค ชุดเกราะเราก็ยังอยู่ครบนะแต่ว่าลองดูที่หลอดนี่สิครับ <laughs> คือมัน แบบว่า มันจะพังแล้วนะนะแต่ว่าเราก็ไม่ยอมครับก็ช่างหัวมันดีครับมันจะพังก็พังไปดีครับนะเราไม่สนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะว่าเราจะได้กี่แถวนะครับเอาสักประมาณ ตรงนี้ได้ประมาณห้าแล้วใช่ไหม เอาครับเพิ่มอีกสักสามนะครับให้มันแปดนะครับหรือไม่ก็สิบไปเลยดีกว่านะครับเอาให้มันแบบเป็นตัวเลขกลมๆไปเลยเนี่ยครับ โอเค อาจจะพูดอะไรไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมเจ็บคอนิดนึงเนาะเพราะว่า ยังไงดีล่ะ ผมไปขับรถเล่นนะฮะก็คือขับรถกลางทุ่งนาแล้วก็ร้องเพลงนะครับด้วยความแอคทีฟสูงนะครับก็เลย ได้กลับมาก็คือคอแหบ ไม่แหบสิ คือมันเจ็บคอนะฮะผมพูดคอแหบเพื่ออะไรวะ <laughs> โอเคสับสนตัวเองนิดหน่อยครับต้องขออภัยแล้วเราก็จะพังแล้วนะครับโอเคพังแล้วนะตอนนี้เราได้กี่แถวแล้วนะครับลองนับกันดูดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแล้วเหลืออีกสามครับก็คือ เราต้องไปเอามาเพิ่มอีกอันหนึ่งนั่นเอง โอเคครับ Minecraft นะครับผมจะไม่มีการตัดต่อคลิปนะครับก็คืออาจจะตัดต่อบ้างแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้เนาะ เพราะว่าถ้าตัดต่อเนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับแล้วมันก็ ผมไม่ได้มีเวลามานั่งว่างแล้วตัดต่อขนาดนั้นนะครับผมก็คือมัน เปลืองเวลานะครับแล้วก็คอมผมก็ไม่ได้ render แรงขนาดนั้นนะครับถ้าคิดว่าคอมผม render เร็วนะครับก็คิดว่าน่าจะตัดต่อแล้วก็ลงได้สบายๆเลยนะครับแต่ว่าของผมมัน performance มันไม่ถึงฮะก็เลย ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะ เราไม่ตัดต่อครับเราลงสดๆเลยนะครับใครไม่ดูก็ไม่เป็นไรครับผมก็ไว้สำหรับคนที่อยากดูนะครับแบบ real time มากกว่านะครับผมจะได้ดูไปพร้อมกันครับแบบไม่ต้องตัดต่อนั่นเองเขาจะได้ตามทันไงนะครับ โอเคผมเหลือเหลืออีกหนึ่งแถวนะฮะคือคือแถวข้างๆข้างซ้ายเรานี่แหละโอเคครับผม เรื่อยๆครับเรื่อยๆ ผมคิดว่านะดินที่เราจะได้ทั้งหมดนะครับก็คือสามร้อยนะครับผม สามร้อยแน่ๆ นะครับ โอเคแถวสุดท้ายแล้วนะครับสบายละทีนี้นี่ครับ แล้วก็จะถามว่าแล้วอ้อยเราพอเหรอที่เราจะไป ทำอะไรแบบนี้นะครับก็คือไม่พอหรอกครับแต่ว่าเราก็จะปลูกไปเรื่อยๆไงให้มันโตไปเรื่อยอะไรอย่างนี้เพราะว่า ส่วนมากผมก็จะลงถ้ำอะไรประมาณนั้นนะครับก็ไม่ได้มาดูแลฟาร์มนี้เท่าไหร่เนาะ โอเคครับผมก็หลังจากนั้นนะครับ จะเป็นกรรมวิธีการลงน้ำนั่นเองนะครับก็คือการเติมน้ำนั่นเองฮะ วิธีการง่ายๆเลยครับเราจะเติมแบบนี้ อ่าฮะแล้วเราดูจุดสิ้นสุดครับ คือตรงนี้ใช่ไหมล่ะนะครับ อ่าดูไว้นะ ชึบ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 คือตรงนี้ใช่ไหมล่ะนี่ฮะแล้วเราก็มาวางตรงจุดศูนย์กลาง อ่าไม่ใช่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 ตรงที่มัน อ่ะถึงตรงนี้โอเคนะครับแล้วเราก็ไปตักหมาครับผม แล้วเราก็ยังไงดีล่ะ ชึบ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 อ่ะมันสุดตรงนั้นใช่ไหมล่ะแล้วเราก็มาวางตรงที่มันสุดนะครับแบบนี้ นะครับแล้วมันก็จะได้เป็นประมาณนี้ซึ่งเราวางแค่สองถังมันก็เต็มแถวแล้วนั่นแหละนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากๆเลยนะถ้าหากว่าเรามีถังสองถังนะนะ <laughs> เออแล้วเราไปเตรียมถังสองถังไม่ตั้งแต่แรกก็น่าจะจบแล้วนะครับอืม ผมแบบสะเพร่าเองนะครับไม่เป็นไร สะเพร่านี่ใช่ผัดกะเพราปะอืมนะคนละอันกันนะครับไม่น่าจะเล่นเลยแบบนี้นะครับมุกแบบนี้ก็มี นะ โอเค อืม ถังผมเก็บไว้ทางไหน อ่ะ ดูตรงนี้นะครับ อืม โอเค จริงๆเราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำแบบ แบบเต็มก็ได้นะ ใช้ใช้น้ำแบบน้ำเชี่ยวอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องใช้น้ำแบบเต็มบล็อกนะครับ sugar cane ก็สามารถโตได้เนี่ยฮะ ก็โดยประมาณนั้นนะครับผม อือฮึ เอาเป็นแถวนี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ โอเค ก็ดูดูตามไปครับ คือใครทำตามอะไรอย่างงี้ก็ดูดูไปนะครับ ก็ไม่ใช่วิธีการทำง่ายๆ เอ้ยไม่ใช่ คือที่ผมมาอัดนี้ก็ไม่ใช่วิธีทำหรอกครับ แค่เอออยากให้มี inspire หรือว่าแรงบันดาลใจในการทำฟาร์มอย่างนี้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้แบบความสวยหรูครับ เราเน้นแบบ อ่าใช้ได้ แบบ manual ก็พอแล้วนะครับ บางอย่างไม่จำเป็นต้อง auto เสมอไปครับ บางอย่างนะฮะ โอเค แต่ว่าบางบางอย่างที่เราคิดว่ามันต้อง auto ก็ auto ไปครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับผม อ่ะ ถ้าบ่อข้างหลังมันไกลเกินไปแล้วก็มาตักที่แม่น้ำเอาก็ได้นะครับ <laughs> ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เท่าไหร่นี่ อ่าฮะ ลองคิดดูครับ ถ้าผมใช้แบบน้ำเต็มนะครับ บอกเลยว่าน่าจะใช้เวลาเนิ่นนานนะครับผม <laughs> แต่แบบนี้นะครับ มันเร็วนะครับ แล้วก็สะดวกสุดๆไปเลยนะครับผม แบบนี้นั่นเอง นะ แต่จริงๆก็มีวิธีง่ายๆกว่านั้นนะครับ ก็คือทำให้น้ำมันเต็มตรงนั้นแล้วเราก็ตักแล้วก็ค่อยๆเติมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าผมอยากวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้แหละนะครับ มันสะดวกดีนะจ๊ะ โอเคเหลือหนึ่งทางแล้วนะครับ อ่า แบบนี้ นะครับ มันก็จะได้เป็นแบบจึ๊บจึ๊บจึ๊บแบบนี้นะครับน่า ก็คือแถวนี้นะครับปลูกได้หมดเลยนะครับ เราก็จะมาคำนวณกันนะครับผมว่าเราจะได้เท่าไหร่นะ ก็เอาจำนวนครับ หกสิบสอง ครับ คูณ สิบ ก็จะได้ที่ประมาณ หกร้อย ใช่ไหมล่ะ หกร้อยยี่สิบ นะครับ หกร้อยยี่สิบ คูณ สอง อีกรอบหนึ่งครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ นั่นก็คือเยอะมากๆนะครับ ผมคำนวณก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าถามว่า หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ นี่มันประมาณไหนก็ครึ่งกล่องนะฮะ ครึ่งกล่องเต็มนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกล่องเล็กนะครับ ก็คือเกือบเต็มเลยฮะ เหลืออีกประมาณสักหนึ่งช่องอะไรประมาณนั้นแหละฮะ โอเค แบบนี้เลยนะครับ อือฮึเดี๋ยวเราข้างหน้าเราก็จะมีแบบการวางสแลบตรงนี้ให้เต็มนะครับ แล้วเราก็จะวางไฟเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยว จะเกิดการ อ่า เขาเรียกว่ายังไงฮะ มี monster เกิดข้างในครับ มันก็จะเดินเล่นกันแบบอย่างกับห้างช้อปปิ้งสรรพสินค้านะครับผม ก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว creeper เกิดข้างในนี่บอกเลยว่าตูมตามมันแน่นอนครับผม <laughs> เออ แบบไม่ดี เอาง่ายคือไม่ดีเลยฮะ เดี๋ยวเราค่อยปรับปรุงอะไรใหม่ทีหลังเนาะ เพราะถ้าปรับปรุงตอนนี้นะครับ เดี๋ยวคนดูเอออย่างงู้นอย่างนี้นะครับ <coughs> เพราะว่าเดี๋ยวมันใช้เวลานานนั่นเองนะครับ ก็ไม่อยากให้มันใช้เวลานานเนาะอยากให้ดูแบบเออรวบยอดนะครับ ก็คือง่ายๆ ดูง่ายๆ ดูเพลินๆอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เดี๋ยวประมาณนี้นะครับ โอเค เห็นไหมผมมีไม่พอไง ก็มีแค่นี้นะครับ ก็รอให้มันโตอีกรอบหนึ่งมันก็จะคูณไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ คิดว่าน่าจะอีกแป๊บเดียวก็โตแล้วอันนั้นมันอะไรเนี่ยเกิดเห็นไหมเห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันเกิดนะครับ นี่แน่ นี่นะนี่นะเรียบร้อย โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ครับผมคิดว่าน่าจะมีฟาร์มอ้อยเพียงเท่านี้นะครับ อืม น่าจะง่ายนะครับ ง่าย ๆเลย นะครับผม น่าจะมีเท่านี้นะครับฟาร์มสำหรับฟาร์มอ้อยนะครับเดี๋ยวเรามันโตแล้วค่อยๆขยายพันธุ์ไปแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวเรามาบอกแผนการในอนาคตนะครับ แผนการในอนาคตนะผมคิดว่า ผมจะรีบ อ่า เลี้ยงวัวนะครับ ให้มัน แบบเต็มคอกแล้วก็จะไล่ฆ่ากันนะครับ แล้วก็ เราก็จะมา craft เป็นโต๊ะ enchant แล้วเราก็จะใช้ efficiency efficiency แล้วก็ได้ fortune มาแล้วเราก็จะลงไปขุดเพชรในถ้ำกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้เจอมาแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน อยากจะขุดให้คนดูแล้วนะครับ ตอนนี้คืออยากจะขุดให้ท่านผู้ชมเห็นแล้วนะฮะตอนนี้ก็คือ อยากให้เป็นอยากให้เห็นไปพร้อมกันนะครับ ไม่อยากแบบหลังไมค์เกินไปเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ เราก็จะมาดูกันว่าผมจะทำคอนเทนต์อะไรต่อนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ครับผม บ๊ายบายโย โย